สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับทักทาย เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงตรงแล้วนะครับทุกคนนะครับก็เป็นช่วงบ่ายนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับแมงกาบี้นะครับก็ จะมาทำคลิปนะครับ ส่งของนะครับ ไปให้กับ แม่บัวน้องจ๊อบนะครับคู่รักต่างวัยแห่งบ้านสกลนครอำเภออากาศอำนวยนะครับ ก็แมงกาบี้ก็จะมีส่ง นี่เลยครับ อ่าไมค์ลอยนะครับอันนี้เป็น ไมค์ไร้สายนะครับทุกคน แล้วก็มีปฏิทิน นี่นะครับ มีปฏิทินปีใหม่นะครับทุกคนตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น power bank นะครับก็คือของแมงกาบี้นี่แหละคือผม ซื้อซื้อมานานแล้วนะครับ ก็ มันเป็น power bank เก่านะครับแต่ก็มันก็ยังใช้ได้อยู่นะ ผมก็ชาร์จไฟเต็มเต็มแล้วนะครับ นี่นะครับ มันจะมีช่องเสียบอยู่สี่รูนะครับ อ่า มันก็ พอพอมีไฟอยู่นะครับก็ยังพอใช้ได้อยู่ก็เราแบ่งปัน นะครับถ้าไม่ได้รังเกียจอะไรเป็นของมือสองของแมงกาบี้เนาะตัวนี้นะครับ ส่วนไมค์แล้วก็ ปฏิทินเป็นของใหม่ นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมานะครับรีวิวนะครับวิธีการใช้นะครับโอเค เราก็เปิดกล่องออกนะครับ มันจะมีลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่า เอ่อไมค์คู่สนทนาก็คือมันจะมีสอง สองอันนี่นะครับทุกคน นี่นะครับมีอันนี้คือ เสียบกับตัวเครื่อง ก็คืออย่างนี้นะครับ แล้วก็เสียบกับตัวเครื่องอย่างนี้นะครับ อ่านะครับ เสียบแบบนี้ นะครับ ให้เราเข้าไปที่โหมดวิดีโอนะครับ อ่าวิดีโอที่เราจะถ่ายนะครับทุกคน จากนั้นนะครับ อันนี้คือไมค์คู่สนทนานะครับพอเราเสียบไปปุ๊บเนี่ยนะครับ เราจะต้อง อันนี้ใช้ใช้ได้สองคนไง ก็คือแม่บัวคนหนึ่งน้องจ๊อบคนหนึ่งก็เสียบที่ปกคอเสื้ออย่างนี้นะครับเสียบไว้อย่างนี้นะครับซึ่ง แมงกะบี้ก็ใช้อยู่นะครับผม วิธีการใช้นะครับเสียบไมค์นะครับ ตัวรับสัญญาณอ่ะกับตัวเครื่องโทรศัพท์ก่อนที่ตูดนะครับ อันนี้เป็น Type C นะ ถ้าเป็นรุ่นเก่า ยู เอส บี เสียบไม่ได้ Type C หัวใหญ่เท่านั้นนะครับ จากนั้น ให้เปิดสวิตช์ตุ่มด้านหลัง กดกดค้างไปนะครับกดกดค้างไปจนกว่าไฟเขียวจะกระพริบนะครับ กดค้างไป นี่ครับ ไฟเขียวมันหยุดปุ๊บ โอเคพอไฟเขียวหยุดปุ๊บ ให้เราก็หนีบตรงปกคอเสื้อได้เลย นะครับ เนี่ย นะครับหนีบไปเลยครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเหมือนกันครับ กดสวิตช์ตรงนี้จนกว่าไฟเขียวจะขึ้นกดค้างเอาไว้ นี่ครับ ไฟเขียวขึ้นแล้วนะครับ สังเกตดูว่าไฟเขียวมันมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ อ่าถ้าเกิดว่าแม่บัวทำไม่เป็นให้มาดูคลิปแมงกะบี้นะครับอ่า เราก็เน็บ นะครับ นี่ อุ๊ยขออภัย นะครับหล่น โอเคเมื่อกี้เหน็บนึกว่ามันมันเหน็บได้แล้วนะมันหล่นนะครับ ต้องเหน็บให้โดนนะครับทุกคน เมื่อกี้ผมนึกว่ามันเหน็บแล้ว อ่าแต่ไม่เป็นไรครับ จากนั้นครับให้เราก็กด กดบันทึกนะครับมันมันมันก็จะมีคำว่าอ่า ใช้ไมโครโฟนนะครับประมาณนี้นะนี่นะครับหนึ่งสองสาม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ออกจากเมนูก่อน โอเค อ่านี่นะครับเราก็กดบันทึก ปึ๊บ อ่ามันก็จะขึ้นว่าใช้ ไมค์จากตัวเครื่องตัวนี้นะครับ นี่นะครับผม โอเคจากนั้นเราก็หยุดมันหยุดบันทึกวิดีโอมันก็จะบันทึกเสียงไมค์เอาไว้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นการทดลองนะครับให้ดูนะครับ อันนี้เราเราก็จะเก็บนะครับ วิธีการเก็บนะครับ ก็ทุกครั้ง ให้ปิด ตุ่มข้างหลังนะครับกดค้างเอาไว้ ตรงเนี้ย ไฟเขียวไฟแดงมันกระพริบอยู่เรากดข้างหลังค้างไว้นิดนึง นะครับกดค้างไว้ปุ๊บอ่ามันไม่มันไม่มีไฟแล้ว กดค้างไว้ประมาณสัก อ่าสี่ห้าวิแล้วมันจะดับ อันนี้เราก็จะเก็บ นะฮะเก็บสาย มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ทุกครั้งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็กดข้างหลังค้างสี่ห้าวิ ปุ๊บมันก็จะดับ นี่ครับดับไปแล้วครับดับไปแล้วก็เก็บนะครับผม ตัวนี้เป็นเป็นไมค์ลอยนะทุกคนนะนะครับแล้วก็ในกล่องก็จะมี สายชาร์จให้ด้วยนะครับ อืม มีสายชาร์จให้ด้วย นี่นะครับทุกคน อ่า นี่ครับ มีที่ชาร์จให้ อันนี้เป็นสายสั้นมากๆเลยครับ <laughs> แหมสายน่ารักซะเหลือเกิน สั้นนะฮะ เดี๋ยวยังไงเอ่อเดี๋ยวแมงกะบี้จะให้ให้ให้สายชาร์จไปนะครับ กับหัวชาร์จนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอา สายชาร์จกับหัวชาร์จก่อนนะครับ อันนี้เล็กเกินของแถมอะเล็กเกินนะครับ ครับมาแล้วนะครับ นี่นะครับ หัวชาร์จนะครับผม แล้วก็สายชาร์จสองเส้นนะครับ ตัวนี้เป็นหัวชาร์จสองเส้นก็คือจะมี ยู เอส บี แล้วก็ไปเป็นหัว Type C นะครับ เขาเรียกว่า ยู เอส บี ไป Type C นะครับ หลังจากนั้น ตัวนี้คือสาย Type C แล้วก็ไป Type C รูเล็กสองหัวนะครับ วิธีการเสียบนะครับก็คือตัวนี้ นะครับอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมีอยู่สองรู จะมีรูเล็ก แล้วก็รู ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้เป็นรูเล็กนะครับ เสียบไปอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ เสียบลงไป นะครับ นี่คือวิธีการใช้เราเสียบอย่างนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เสียบไฟ แล้วก็เสียบสายโทรศัพท์ได้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นของมือสองของแมงกะบี้แหละครับ คือผมก็ใช้อยู่นั่นแหละ แต่คราวนี้ผมก็ เอ่อได้ได้ได้ซื้อใหม่มาก็ อันนี้ผมก็แบ่งปันให้กับแม่บัวนะนะครับ อ่ะผมก็แบ่งปันให้นะครับ ยังใช้ได้นะครับ ของทุกอย่างที่ เอ่อที่ผมให้ไปยังยังใช้ได้หมดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บ นะฮะเก็บสายนะครับ อืม วิธีการเก็บสายผมก็จะม้วนม้วนเอาไว้แบบยัดลงไปให้มันเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับ นี่คือการเก็บสายนะทุกคนนะ สายจะได้ไม่พันกันนะครับ อ่า จากนั้นเราก็เก็บไมค์ นะครับ เก็บสายไมค์ เดี๋ยวผมจะไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งที่ร้านส่งแฟลชนะครับ ตัวนี้นะ นะครับ power bank นะครับ อันนี้ผมก็ส่งไปให้เสริมนะครับ มาแล้วเราก็มารีวิวปฏิทินกันนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นปฏิทินผมได้มาจากไหน ผมไปซื้อในเน็ต นะครับ ไปไปซื้อในเน็ตมานะ เพราะว่าเอ่อเราจะไปหาขอเขาก็ค่อนข้างยากเหมือนกันปฏิทินนะ ต้องไปซื้อของ หรือไปธนาคารหรืออะไรมันถึงจะได้มานะครับ ทุกคน อืม นี่ครับทุกคนครับ อ่านะครับ ตัวนี้เป็นปฏิทินที่บอกเขาเรียกว่า เอ่อบอกดวงด้วยนะ บอกวันพงวันพระ ฤกษ์ดีมีชัยบอกหมดนะครับ ตัวตัวนี้ดีนะ วันสำคัญบอกหมดเลย นะครับ ดูแล้วเข้าใจง่ายนะครับ เนี่ยนะครับทุกคน ถ้าถ้าเราดูในมือถือเนี่ย มันจะไม่มันจะไม่มีรายละเอียดแบบนี้ มันจะมีแค่วันที่ กับวันสำคัญที่เขียนเอาไว้เฉยๆ ในโทรศัพท์ไม่ได้บอกว่าขึ้น เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่แรมเท่าไหร่ไม่ไม่ได้บอกไว้ แต่ปฏิทินเล่มนี้บอกนะครับ อ่า โอเค เก็บ ก็เป็นอ่าของขวัญปีใหม่นะครับ อ่าทางช่องแมงกะบี้นะครับมอบให้มอบให้กับ อ่าคู่รักต่างวัยแม่บัวน้องจ๊อบนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อสายสนทนากับแม่บัวน้องจ๊อบนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมได้ โทรไปขออนุญาตสัมภาษณ์ ทางโทรศัพท์ นะครับ ก็ผมได้โทรไปบอกแล้วเนาะมา เดี๋ยวเราจะต่อสายไปหาแม่บัวกันนะครับ ต่อสายหาแม่บัวนะครับผมอันนี้ใช้โทรเสียงนะไม่ได้วิดีโอคอลนะครับ ใช้สัญญาณเสียง ครับสวัสดีแม่บัวครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค อ่าเดี๋ยวทักทาย เอฟ ซี หน่อยครับผมทักทาย เอฟ ซี แมงกะบี้หน่อย
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของแมงกะบี้นี่จากแม่บัวนะคะ
อ่าโอเคคำถามแรกคือแม่บัวตอนนี้สบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะ
ตอนนี้อ่าแม่บัวกับน้องจ๊อบยังอยู่ด้วยกันไหม
อยู่ค่ะ
อ๋อโอเคอ่าน้องจ๊อบกลับมาจากกรุงเทพแล้วเหรอครับ
ยังไม่ได้มา จะมาเร็วๆนี่แหละค่ะ น้องจ๊อบทำธุระ น้องจ๊อบลงไปต่อบัตร
ครับ
ที่ที่ลงไปต่อหลายๆรอบนะมันต่อไม่ได้ เกี่ยวกับบ้านเมืองมันวุ่นวาย แต่รอบนี้เป็นรอบสุดท้าย
ครับ
หมดกำหนดในวันที่สามสิบเดือนธันวานี่แหละค่ะ แต่ว่า เราต้องต่อ ตอนนี้ยังไม่เสร็จค่ะ
ครับเพราะว่าเราเห็นอ่าถ่ายคลิปคู่กันนะครับก็ผมก็เป็นเป็นช่องเพราะว่าแมงกะบี้เนี่ยเป็นเป็นคนเปิดช่องให้แม่บัวน้องจ๊อบนะครับ เอฟ ซี นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็ติดตามดูแม่บัวอยู่นะครับก็จะมีอยู่พักหนึ่งที่
ค่ะ ค่ะ
ทั้งทั้งคู่น่ะห่างหายจากการทำ YouTube ไปนานแล้วก็กลับมาอีกครั้งก็ อ่าลงคลิปกันรัวๆเลยนะครับผม
ถ้าเขากลับมาก็จะถ่ายคลิปแบบนี้แหละค่ะ ช่วงที่เขาลงไปกรุงเทพเราก็ถ่ายคู่กันไม่ได้
อ่า นะครับ
ก็ต่างคนต่างทำ
ครับ
แต่น้องจ๊อบนะเขาทำได้นิดหน่อย แม่ก็ได้วันละคลิป
อ่าไม่เป็นไรครับผม ถ้าเกิดว่านะครับยังไงถ้าได้รับของจากแมงกาบี้นะคลิปนี้เนี่ยแมงกาบี้ส่งไมค์นะครับไมค์เป็นไมค์ลอยนะครับ คือเสียบ
ค่ะ
คู่สนทนาคือสองคนก็เสียบตรงเขาเรียกว่าไมค์ไมค์ไมค์เอ่อไมค์หนีบตรงอ่าปกคอเสื้อนะแม่บัว เป็นเป็นไมค์ลอยนะครับ
ค่ะ
วิธีการใช้ก็ให้แม่บัวมาดูคลิปของแมงกาบี้นะ
ค่ะ
เพราะว่าผมอธิบายในในคลิปนี้เอาไว้ว่าใช้งานยังไง ก็ไม่ยากครับ มาดูคลิปเราจะเข้าใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีปฏิทินปีใหม่ให้ด้วยนะครับอ่า
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีอีกสองอย่างที่ให้แต่ว่าอีกสองอย่างเนี่ยมันเป็นของมือสองของแมงกาบี้เนาะที่แมงกาบี้ใช้อยู่ ผมก็
ค่ะ
แบ่งปันให้ก็จะมี power bank ตัวใหญ่นะครับ เป็นตัว สามหมื่น มิลลิแอมตัวนี้จะหนักหน่อยเพราะว่าตัวมันใหญ่
ค่ะ
ก็
ค่ะ
เอ่อเอาไว้แบบว่าไปนอกสถานที่เนาะแล้วก็เสียบชาร์จไฟนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าวิธีการใช้ต้องชาร์จให้เต็มก่อนนะ แล้วค่อยเอาไปข้างนอก
ค่ะ
แล้วก็มีสายสายชาร์จให้นะครับ แม่บัวตัวนี้สายชาร์จเป็นแบบสองสองรูเสียบนะครับ
ค่ะ
เราเสียบที่ชาร์จตัวเดียวเนี่ยมันสามารถเสียบโทรศัพท์ได้สองเครื่อง หรือเราเสียบโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเสียบชาร์จ power bank เครื่องหนึ่งก็ได้ครับผม
จ้า
ครับผม อันนี้ไม่คงคงไม่รังเกียจผมหรอกเนาะเป็นของมือสองเนาะของผมเอง
โอ้ยไม่รังเกียจขนาดคนเขาสั่งเขาส่งเสื้อผ้ามือสองมาให้แม่บัวยังใส่เลย
ครับ อืม แต่ว่าไม่
เสื้อผ้าที่แม่บัวใส่เนี่ยมีแต่เขาส่งมาให้นะแม่บัวไม่ค่อยได้ซื้อ
อ๋อ ครับผม แต่ว่าไมค์ลอยเนี่ยผมผมสั่งมาจากบริษัทเลย แล้วก็ไปทิ้งกับของใหม่เพราะว่าสั่งมาเหมือนกันนะครับ อ่าจะจะได้จะได้เอาไว้ดูวันที่ครับ
ค่ะ
ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็นะครับ ปีใหม่นี้เนาะจะถึงแล้วครับ แม่บัวเนาะก็แมงกะบี้ก็ขออวยพรให้คู่รักต่างวัยแม่บัวน้องจ๊อบมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ทำคลิปออกมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ <laughs> สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ
ค่ะขอบคุณมากมากจ้า
แล้วก็เดี๋ยว
ขอให้คุณลูกมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ
ครับผม ก็เดี๋ยวให้แม่บัวนะครับอวยพรปีใหม่ให้กับอ่า เอฟ ซี ทางช่องแมงกะบี้แล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกด้วยครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีส่งท้ายปีใหม่ปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เนื่องในวันปีใหม่นี้ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ไม่ว่าจะทำมาค้าขายอะไร ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ ขอมีอายุวันนะสุขภละทุกคนทั่วหน้าทั่วตากันจ้า
สาธุ
อ่า
อ่านะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวอ่าช่วงนี้นะครับแมงกาบี้นะครับ ก็มาพักผ่อนอยู่บ้านก่อนเนาะมาเคลียร์อะไรที่บ้านก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวประมาณช่วงหลังปีใหม่นะครับอ่าอาจจะเป็นต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
ค่ะ
อาจจะได้ไปที่อีสาน เพราะว่าอ่าอาจจะได้ไปทำคอนเทนต์ร่วมกับแม่บัวสักสักครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้ทำนานแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปเยี่ยมไปเยียนแล้วก็ทำคอนเทนต์กันนะครับ ลงช่อง TikTok นะครับอ่าดันกระแสรักต่างวัยให้อ่าทุกคนที่แบบคิดถึงได้มาอ่าดูคลิปกันอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับ
ค่ะ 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 นั่นแหละแม่ก็ส่งคลิปให้ลูกก็เผื่อลูกจะอยากลง
อ่า
TikTok มั่งหรืออะไรมั่ง
อ๋อนะครับ คือผมเนี่ยถ้าถ้าผมจะลง TikTok กับผมต้องลงแบบต่อเนื่องครับแม่บัว ถ้าเกิดว่าลงลงทริปคลิปหนึ่งแล้วก็หายไปมันไม่ต่อเนื่อง
ค่ะ
<laughs> เพราะที่ผ่านมาครับ
ก็ดึงของแม่ ดึงของแม่ไปลงได้นี่
อ่า ได้ได้แต่ว่าคือผมผมผมยังไม่ได้ลงรักต่างวัยใน TikTok เพราะว่าผมเพิ่งไปถ่ายลิเกมาแล้วก็ตอนนี้คือไม่ไม่ได้ตามลิเกแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็หลังปีใหม่ก็คงจะหาคอนเทนต์ใหม่ ก็จะไปแถวแถวภาคอีสาน แล้ว
ค่ะ
เอ่อพอดีคอนเทนต์ใหม่ผมนะมันไปภาคอีสานเนาะเออโอเคเราเราก็มีโอกาสได้ได้เจอกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ามีโอกาสได้เจอกันทำคอนเทนต์กันอีกสักครั้งหนึ่งเนาะนะครับ ก็คือถ้ามีโอกาสเราก็ไปแจมกันอะไรไปนะครับ
ค่ะ อ่า
อ่านะครับ ก็ให้เอ้ยแต่ว่าเป็นยังไงบ้างครับ อากาศที่สกลนครหนาวไหมครับ
เดี๋ยววันนี้ดีค่ะหลังจากหนาวมาจากวันที่สิบสามนะคะสิบสามธันวาลวดเลยจนถึงยี่สิบห้าหนาวจัดหนาวมาก
โอ้ครับผม
ก็มาดีขึ้นค่ะมาดีขึ้นก็เขาบอกว่าหนาวถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะหนาวยาวเลย
ครับ
วันนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อย
ครับผม ก็แมงกะบี้เคยอยู่สกลนครมาขอยืนยันว่าหนาวมากจริงๆนะครับหนาวจริงๆเพราะว่าผมไม่เคยสัมผัสหนาวขนาดนั้นมาก่อนเหมือนกันนะอ่าก็คือเคยอยู่สกลนครมาก่อนเนาะก็เลยรู้ว่าเฮ้ยมันหนาวจริงๆอ่า
ค่ะ หนาวภาคอีสานน่ะหนาวถึงเวลาหนาวนะหนาวจนหนาวจนออกมาจากกระดูก
โอ้เชื่อเลยครับ
จนได้สุมไฟนะจนได้สุมไฟขนาดกลางวันยังได้ใส่เสื้อคลุมอ่ะ
เออ อ่าใช่ครับต้องใส่เสื้อแขนยาวทั้งวันเลยนะ
ค่ะ
อืมแล้วตอนนี้
แต่วันนี้ก็อากาศดีขึ้นมามั่งค่ะ
อ๋อครับผมอ่ากลางวันนี้แม่บัวกินข้าวหรือยังครับกินกับอะไร
ยังไม่ได้กินค่ะ
อืมอ่ามีมีอะไรกินบ้างครับตอนมื้อเที่ยงนี้
ยังไม่ได้ทำเมื่อเช้าเนี่ยทำปิ้งหมูปลาป่นป่นแมงป่นแมลงกินกับผักสด
อืม อ่า
ร่างกายคนแก่ก็ต้องกินแบบนี้แหละค่ะหากินผักสด
อ่านะครับ เดี๋ยวใครที่รอชมคู่รักต่างวัยคู่แม่บัวน้องจ๊อบนะครับ เดี๋ยวแมงกะบี้ไปทำคอนเทนต์ลง TikTok ให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผม อ่า
ค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับก็นะครับ ก็ขอให้แม่บัวนะครับ มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับ ก็สุขภาพแข็งแรงนะแม่บัวนะ
จ้า สาธุ
ครับ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นแมงกะบี้ขออนุญาตวางสายก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นการโทรสัมภาษณ์สดๆไปเลยนะทุกคนนะ สดๆในคลิปนะครับ โทรไปทักทายแม่บัว แล้วก็บอกแม่บัวว่าเออแมงกะบี้ส่งของไปให้นะนะครับ ก็ได้พูดคุยกันนะครับ จริงๆคู่รักต่างวัยเนี่ยที่ผมถ่ายทั้งหมดมันก็จะมีอยู่สี่คู่ คู่แรกเลยคู่คู่ประวัติศาสตร์อ่ายายจราน้องตั้ง นี่คือคู่แรกของอากาศนะครับ คู่ที่สองก็แม่บัวน้องจ๊อบ ต่อมาก็มีคู่ใหม่ก็เป็นแม่เวียงน้องบางปอน คู่ที่สี่แม่หญิงน้องยนต์ก็คือสี่คู่นี้ที่แมงกะบี้ได้ถ่าย แต่ว่ารอบหลังปีใหม่นี้ผมไม่ได้รับปากนะครับ ว่าผมจะได้ถ่ายครบนะครับ แต่ผมถ่ายแม่บัวน้องจ๊อบก่อนนะครับ เพราะว่าผมผมไม่ถ่ายแม่บัวน้องจ๊อบเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นเป็นเป็นคู่ที่เราเคยร่วมงานกันแล้วเออโอเค ก็ถ่ายคอนเทนต์เข้ากันได้นะครับ ผมก็มีน้ำใจให้เขาด้วยนะครับ รอบรอบนี้ก็คือรอบที่แล้วผมก็มีให้นะครับ ก็คือเอ่อเราก็ให้เขาเนาะทุกคนเนาะเราไปถ่ายเขาเราก็ต้องให้เขาเพราะว่าเออเขาก็อยู่เขาก็ไม่ไม่ได้มีรายได้อะไรนะครับ ผมอาจจะไม่ได้แบบว่าถ่ายยาวนะทุกคนนะหมายถึงว่าผมอาจจะไปถ่ายสักเดือนหรือสองเดือนหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ เพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมต้องหาคอนเทนต์ใหม่ที่เอ่อมันมีเงินมันมีรายได้ให้กับช่องนะครับ เพราะว่าที่ผมถ่าย YouTube รอบนั้นน่ะลงลงรักต่างวัยคู่แม่บัวน่ะคือยอดมันไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นคู่ของเยเจลาได้ แต่คู่นั้นเขาไม่ค่อยให้ถ่าย แต่เราก็ไม่ได้ไปถ่ายเขานะ แต่อาจจะมีแบบไปเยี่ยมไปเยียนสักคลิปหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ซื้อของไปให้เขานะครับ ก็ธรรมดาเนาะเราก็ซื้อของไปฝากคนเคยถ่ายกันเพราะผมไม่ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะ ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคู่รักต่างวัยนะครับ ผมเป็นคนถ่ายลง TikTok นะครับ ก็ไปเยี่ยมไปเยียมได้นะครับ ไม่มีปัญหาหรอกนะครับ ถึงไม่ได้ถ่ายกันก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ